โทรมา โทรมาโทรมามา โทรมา ว่าไปไหนมามามา เอา เอา โทรมาโทรมา
ดูนะ อะไร
Đó. À, chị ơi, để coi chị cho này. Coi chị ngồi chưa ấy.
อยู่
Hả?
อยู่
À, đến mà, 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 mà.
พิษพิษ
Rồi mà.
แม่แม่ไปแล้วค่ะ
Mà.
<laughs> หางตั้ง
Mà, mà.
อุ้ยอุ้ยลื่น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 
Mà, mà, lên nào. Không. Rồi mà, lên nào. Mà.
พี่เดียว
Rồi.
อลินลื่นตรงนี้นะคะเนี่ยดูรอย <laughs> ดูรอย
นี่คือผลงานของ คน
รถไฟ
ไอเดีย
รถเข็นเขาเรียกรถเข็น
นี่ที่มามัน
พิษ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 ออกมาแล้ว ออกมาจากแม่เดี๋ยวแม่
Cô cọc đạo này. Cô cọc đạo. Này. Này cô vào đây lựa chợ. Cô cồn tàu.
นางขึ้นปีนภูเขานางอีกแล้วค่ะ
สูตรเดิมที่เดิมที่ประจำ
ใช่ไหม
ที่ประจำของอลินสไลเดอร์
<laughs>
สไลเดอร์ภูเขา
เราก็ต้องอยู่ตรงนี้นะคะ
นั่นจะสไลเดอร์นั่นนั่นนั่น
อุ้ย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 ทุกคนเห็นไหม เห็นนางไหม เออ เราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ถึงกี่โมงแล้ว
ตอนนี้เวลา ไปตรงไหน อ้าว
เรียนพูดแล้ว
อ้าว
เฮ้ยไม่สไลด์จีแล้วไม่สไลด์จีแล้ว
เออ เออเออเออ อุ้ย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 
อุ้ยมดมดมดถอยถอย
ตรงนี้มันอาจจะ นะ
ถอยทับดูนู่นนู่น
อืม ตรงนี้ เราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ
แล้วเขามาทำลายท่อ
เดี๋ยวเขามาทำลายท่อค่ะทุกคน ทุกคนเห็นท่อตรงนี้ไหมคะ
พวกแข็งแกร่งกว่าใคร
นี่มันเป็นท่อนะคะ เราต้องอยู่เฝ้าตรงนี้เพื่อความปลอดภัย โอ้ย โอ้ยดูนะนั่นจะสไลเดอร์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สไลเดอร์ภูเขาเป็นสไลเดอร์ของเด็กในช้าง สไลเดอร์ของช้าง
อืมอืมอืมเขี่ยอะไร
ของเด็กสไลเดอร์
เขี่ยอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตีลังกาลงมาหรอกเดี๋ยวหัวทิ่มนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวก็หัวทิ่มลงมาหรอกนั่นสูงด้วย อืมอืม <laughs> นั่นจะสไลด์ลงมาแล้วค่ะจะสไลด์ลงมาแล้วอลินอลินอลิน
นั่นนั่นนั่นสไลด์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสไลด์ลงมาแล้ว
อูแม่ก็สไลด์นาน
เออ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 
อูแม่แม่ก็ตั้ง
เออนางเล่นดินแล้วค่ะเล่นดินแล้ว เขาพากัน
เออมุดแม่แล้วแม่ทับหน้ามัน
พากันเล่นดินแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ดูท่า ท่ายากนะเนี่ย ดูท่า <laughs> อลิน ดูท่าลิน อืม พิษพิษ
เฮ้ยเฮ้ย เย้เย้เย้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เย้
เดี๋ยวโดนคกน้ำนะคะ
เย้ดูดู
แม่เพื่อจู
จะมาหาตู้
ไปแล้วขึ้นภูเขาคนเดียวแล้วขึ้นคนเดียวแล้ว
ไปคนเดียวเลย อุ้ยตรงไหนจะแง่เนี่ยเนาะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงออกแล้วค่ะเสียงออกเสียงแอะแอะแอะแล้วอย่างงี้
ตะปู
อืมอลิน สุดยอดแห่งความซน มีใครซนเข้าซนเท่าอลินไหมคะ หมาไม่ซนไม่อ่ะ ดูดิ
เฮ้ยจะเอายังไง
เอ้ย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 เดี๋ยวหัวทิ่มหมดเลย อลินสไลเดอร์อีกแล้วสไลเดอร์อีกแล้วสไลเดอร์อีกแล้วมันไม่ลื่นมันไม่ลื่น เอ้ยเอ้ยเอ้ยหูกลางหูกลางเจออะไรอะ แม่แม่แม่ แม่ <laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้ว
วิ่งจับดิ
จับมา
จับได้ไหม
จับมา อ่ะไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ซับ subscribe
Subscribe
subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
แม่ป๊อบน้องอาลิน
บ๊ายบาย